ดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากนะครับ ก็มีอาการหลายอย่าง เป็นสุภาพสตรีสาวสวยท่านหนึ่งครับ ที่มีอาชีพที่วันนี้อยู่ที่นี่ครับ วันพรุ่งนี้มะรืนนี้อยู่อีกประเทศหนึ่ง คงเดาออกคืออาชีพแอร์โฮสเตสนะครับ แล้วก็มีปัญหาหลายอย่างครับ อย่างเช่น อย่างหนึ่งที่เจอแน่ๆคือเรื่องของภูมิแพ้ เรื่องของแอร์นี่คือทำไมครับ ต้องยกยกขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมครับ แน่นอนเรื่องของข้อเข่าครับ แล้วก็มีอีกหลายอย่างทีเดียว รวมทั้งก้อนที่ไม่พึงประสงค์ที่บริเวณใต้ราวนมของเธอด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณนันทพัฒน์ศรีอ่อนคงครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เรียนเชิญครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยนะครับ ดูนี่แข็งแรงมากนะครับ บางวันนี้มาใส่เสื้อนี่ผมกำมัด ช่วยเล่าบอกว่าเป็นนักกีฬาเก่า อดีตนักกีฬาเก่านะฮะ
เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยค่ะเล่นวอลเลย์บอล
ครับ อ่า
ตั้งแต่ปีหนึ่งก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
เมื่อตอนปีสองเข่าข้างซ้ายฉีก
กีฬาวอลเลย์บอลอาจารย์ครับ
วอลเลย์บอลค่ะ <laughs> แล้วก็เข่าข้างข้างซ้ายนี่ฉีก ก็ พยายามจะมาใช้ข้างขวาเยอะ
ครับ
แล้วก็หลังจากจบไปแล้ว ตอนที่ใกล้จบ แล้วก็สอบเป็นแอร์โฮสเตสได้
ครับ
แล้วตอนนี้หมอเขาบอกว่ากลับมาจากแข่งกีฬามหาลัย
ครับ
ให้มาผ่าเข่านะ หนูก็คิดว่าโหถ้าผ่าเข่าหนูใส่เฝือกสามเดือน แล้วที่บริษัทหนูเขาจะรอเหรอหนูก็ไม่ใส่ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นก็ขึ้นมาทำงานก็ก็แก๊กก็แก๊กก็
อืม ครับ
เพราะว่าณตอนนี้ที่เวลาหนูทำงานเนี่ย หนูเสิร์ฟผู้โดยสารชั้น first class
ครับ
ซึ่งบุ๋มจะต้องนั่งย่อคุกเข่า
ครับคุกเข่า
คุกเข่าแล้วตอนนี้มันจะมีปัญหาว่าตอนที่เรายืนขึ้น
อืม
เราทำยังไงอ่ะพี่คุณนเรศคิดว่าสภาพการลุกขึ้นโดยแบบน่ารักน่าชังมากๆค่ะ
ตอนเดิมทีเนี่ยข้างซ้ายมีปัญหาถูกไหมครับปัจจุบันทั้งสองข้างเลยก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีปัญหาด้านขวาเพราะว่าเราเริ่มเริ่มมาใช้ด้านขวาเยอะ
ด้านขวามือ ครับ
ถึงขนาดว่า มีน้ำในเข่าออกมา
อืม
เป็นบวม
ครับ
เพราะว่าเล่นเล่นกีฬาด้วยเพราะว่าตอนอยู่ ตอนอยู่มหาวิทยาลัยเป็น ตัวของมหาลัยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตอนตอนนี้เล่นแบดมินตัน
ครับ แล้วเป็นยังไงไปมายังไงถึงถึงมาทานบิมของเราเนี่ยครับ
ก็คือมีพี่เข้ามาแล้วพี่เขาแนะนำแนะนำให้ทาน ก็ตอนแรกหนูก็เขาเริ่มเริ่มด้วยอ่าเป็นเป็นตัวอื่นก่อน
ครับ
แล้วก็ก็ท้าให้หนูทานว่าเนี่ย สามวันนะหน้าใสเลยหนูก็อ่ะไม่เชื่อหรอก
อืม
ลองดู โอเคหนูก็มีปัญหาเรื่องว่าหน้าแห้งอยู่แล้วเขาก็ให้ทานไอ้
ครับ
Bright and Spice อะค่ะ เช้าสองเย็นสองเช้าสองเย็นสองสามวันอ่ะหนูก็โอเคลองดู พอทานไปเอ๊ะแป้งติดหน้าขึ้นเนาะ
อืม
คอก็ตึงเพราะว่าหนูอายุ สี่สิบเอ็ดแล้วมันก็เริ่มเริ่มเหี่ยวเหี่ยว
ครับ อืม
ก็เลยอ่ะโอเคเชื่อเชื่อแล้วก็
อืม
เขาเขาตกใจ
ค่ะ
นึกว่าอายุสิบสี่ครับ
ก็เกิดปีวอกค่ะส่วนมากคนเกิดปีวอกจะหน้าตาดีนะคะ
ครับเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ ก็เริ่มเข้ามาแล้วก็มาดูผลิตภัณฑ์ตัวอื่นซึ่งเป็นกาซิเนียแคปซูล
ครับ
ซึ่งพอทานไปแล้วก็ไอปัญหาที่ จามกลับมาจากเครื่องเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยสามสิบเจ็ด พอไปที่ต่างประเทศลอนดอนหรือเป็นที่ทางยุโรป
ครับ
ติดลบไม่ก็หิมะตกพอเปิดประตูไปปั๊บเนี่ยแบบอากาศเย็นมันมันมาเลยเงี้ยแล้วเราก็จะจาม
อืม ครับ
จามแล้วก็น้ำมูกจะไหล แล้วก็เอาละเดี๋ยวพอกลับบ้านมาไอ้ทางนู้นเย็นกลับบ้านมาไอ้ทางนี้ร้อนอีก
อืม
ก็เลยบอกว่าไม่ไหวมันมันมันแย่มันจามอยู่ตลอดแล้วก็จะแพ้แสง แสงที่มันจ้าๆค่ะหนูจะจามจามจนแบบว่าเขาแล้วยิ่งช่วงหลังๆนี้ที่มีกระแส สองพันเก้า วัตต์ใช่ไหมคะ คนถ้าเราไปจามใส่เงี้ยเขาก็จะแบบเอาแล้วรังเกียจเรา
อืม
เราก็เลยโอเคพอทานหนูทานแล้วหนูเริ่มสังเกตตัวเองว่าหนูจามน้อยลง จนเดี๋ยวนี้แทบจะไม่จามเลยแล้วก็ไม่ไม่มีอาการแล้วถ้าเริ่มเจ็บคอหนูก็อัดเลยสองเม็ดอ่าที่ที่บอกคุณนเรศว่าหนูมีปัญหาเรื่องข้อเข่า
อ่าเข่าเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือหมอเขาเขาบอกว่าให้เนี่ยถ้าไม่หายไม่หายก็คือว่าจะให้เจาะ เจาะดูดเอาน้ำน้ำที่อยู่ในเข่าเนี่ยออก ซึ่งแบบมันน่ากลัวค่ะมันต้องมาเจาะเข่าเราอ่ะ
อืม
หนูก็แล้วก็ให้กินยาแก้อักเสบใช่ไหมคะหนูก็กินไปพอ <coughs> เริ่มหายหนูก็ไม่เจาะหนูก็บอกเอาแล้วโอเคหายแต่แบบว่าด้วยความที่หมอเขาบอกว่าให้หนูเลิกตีแบดเลย ซึ่งแบบหนูเลิกไม่ได้มันเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งนะคะหนูเลิกไม่ได้หนูต้องตีหนูต้องเล่นอยู่ตลอดเพราะว่าได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ แล้วก็ ก็ฝืนค่ะเมื่อก่อนนี้คือตีทีเจ็บทีตีทีเจ็บทีแล้วก็หนูมีปัญหาว่าถ้าหนูขึ้นกระไดหนูขึ้นกระไดไม่ได้เพราะว่าช่วงเข่าที่มันงอจะยั้งตัวขึ้นไปเนี่ยไม่ได้แล้วก็มีปัญหาว่าต้องคุกเข่า
อืม บริการผู้โดยสาร
บริการผู้โดยสาร และเวลามันลุกขึ้นมันท่าท่ามันน่ารักมากเลยค่ะ มันต้องยันยันอย่างเงี้ยแล้วแบบน่าน่าเกลียดอ่ะ ไม่ใช่น่ารักมันน่าเกลียดอ่ะมันมัน
<laughs> สวยๆอย่างเราทำให้มันน่าเกลียด
ใช่หน้าตาดีๆอย่างเราต้องต้องทำให้บุคลิกภาพดี
ครับแล้ว
ก็ ก็ทาน
ทานทานวันละกี่แคปซูลครับ
เมื่อก่อนทานแค่หนึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เข่าหนูดีขึ้นก็คือว่า
กี่กี่วันกี่วันเริ่มรู้สึกครับ
ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ตีแบดเราไม่เจ็บเข่า
อืม
ทำไม จริงเออสร้างมวลกระดูกนะโอเคไม่เจ็บเข่าโอเคหนูก็โอเคหนูก็ทานไปเรื่อยๆหนูก็ตีแบดอีก
อ่า อ่า
ดูซิเดี๋ยวจะเจ็บไหม โอเค สองหนสามหนไม่เจ็บเพราะปกติหนูตีไปแล้วก็เดี๋ยวเข่าบวมแล้วหนูต้องเลิกเลิกก่อนแต่ถามกลับไปตีไหมตีค่ะ
อืม
<laughs> ตีแล้วก็เจ็บอีก
อืม
ก็ก็ก็มันจะวนเวียนกันอยู่นี้จนทุกวันนี้ไม่เจ็บแล้ว แล้วก็ขึ้นกระไดลงกระไดสบายมากคุกเข่าได้นั่งยองๆได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ แล้วที่บอกว่าพบก้อนอะไรฮะ
อ๋อค่ะเมื่อวันที่หกกันยาเดือนนี้ค่ะคืออาบน้ำแล้วหนูก็ ลูบ มันจะเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมาบริเวณไตนมอะค่ะ คือผู้หญิงต้องมีไตนมใช่ไหมคะอาจารย์ สองข้าง ไตนมอะค่ะที่เป็นไตอยู่สองข้าง มันจะเท่าๆกัน
คือโดยปกติเนี่ยนะคะมันจะเป็น ต่อมน้ำนมที่เขาเรียก mammary gland
อ่า ค่ะค่ะ
ซึ่งของบางคนถ้าบวมเนี่ยเวลาคลำมันจะเจอเหมือนกัน
แต่ตอนนี้เมื่อก่อนมันไม่ไม่บวมมันจะบวมข้างเดียวข้างคือข้างซ้ายซึ่งหนูแบบอาบน้ำแล้วหนูลูบเอ๊ะมันอะไรก้อนอะไรมันก็ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็ปกติมันจะลูกไม่เคยเจอไม่เคยเจอเลยมาเอ๊ะทำไมมันใหญ่ขึ้นมันเป็นอะไรหนูก็วิตกจริตแล้วหนูก็กลัวว่าแต่หนูคิดว่าหนูมั่นใจแล้วหนูมั่นใจในผลิตภัณฑ์แล้วหนูไม่ไปหาหมอหนูไม่อยากว่าหนูเจ็บตัว เพราะอย่างน้อยถ้าหมูหมอเขาตรวจแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
อย่างน้อยนี่หนูก็จะกลับมากินบิมอยู่ดี ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องเจ็บตัวดีกว่า
อืม
ก็เลยอ่ะโอเคหนูก็ลองทานไปตั้งแต่วันที่หกนะคะประมาณสองอาทิตย์คือเริ่มอาทิตย์แรกเนี่ยหนูทานแคปซูลละสองสองสองแล้วก็น้ำมังคุดอีกขวดหนึ่ง อาทิตย์แรกคือพอลูบไปโอเคก้อนมันเล็กลง หนูก็เออได้ใจแล้วสิใจมาแล้วโอเคเราไม่ต้องหาหมอเพราะว่าหนูก็กลัวอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะคุณแม่มีประวัติว่าคุณแม่เป็นมะเร็งที่เต้านม
อืม
ตอนนี้พอกินอีกอาทิตย์หนึ่ง ก็ ตอนนี้ลูบแล้วไม่มีแล้วค่ะ เมื่อเช้าหนูยังให้แอนลูบให้หนูบอกแอนแอนมามาลูบหน่อยสิ <laughs> แกพิสูจน์ให้ฉันหน่อยแบบลูบลูบแอนบอกไม่มีเลยพี่โอเค
อืม <laughs> อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยครับ
ต่อมนั้นเคลื่อนได้ไหมคะ อยู่กับที่หรือว่าเคลื่อนไปมาได้
คือถ้าอยู่นั่งตรงๆเนี้ยค่ะมันจะอยู่สองข้างเป็นไต
ค่ะแต่ว่าเวลาเราจับมันเคลื่อนไหมฮะ
ไม่เคลื่อนค่ะ
ไม่เคลื่อนอ่าถ้าอย่างนี้เป็นเป็นการอักเสบของต่อมน้ำนม
ค่ะ
เป็นต่อมน้ำนมอักเสบนะคะ
แต่หนูยังไม่มีลูกนะคะอาจารย์
อ่ามันเป็นไปได้ค่ะคือต่อมทุกคนเกิดออกมาถ้าเป็นผู้หญิงก็มีต่อมน้ำนมอยู่ละนะคะพอหน้าอกใหญ่ขึ้นต่อมน้ำนมก็ใหญ่ตาม
อืม
ผู้ชายก็เป็นมะเร็งอกได้นะระวังอาจารย์พิเชษฐ์ มีมีผู้ชายที่เป็นมะเร็งหน้าอกแล้วแล้วก็ต้องตัดอกเหมือนกันนะคว้านลงไปลึกเลยระวังนะฮะถึงกระดูกเลยนะฮะ
อืม
ถ้าเป็นโดยปกติถ้าเป็นเนื้องอก มันจับแล้วมันจะเคลื่อนได้
ค่ะ
นะฮะแต่นี้เข้าใจว่าเป็นต่อมน้ำนมอักเสบเนื่องจากตีแบต
หนูตีข้างขวานะคะหนูไม่ได้ตีข้างซ้าย
อ่ะใช่ตีข้างขวาหรือข้างไหนก็ตามข้างซ้ายมันก็แกว่งอยู่ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ซ้ายมันไม่ได้หนีบอยู่กับที่
อ๋อ อันนั้นคราวหลังถ้าหนูตีหนูตีอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> ค่ะคือคือมันมันเป็นไปได้ค่ะเวลาผู้หญิงนี่เวลาออกกำลังกายนี่ หน้าอกกระเทือนนะคะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเวลาออกกำลังกายต้องใส่ บราเซียใส่ยกทรงที่มั่นคงนะคะที่มั่นคงอย่าให้กระเทือนเพราะว่าถ้ากระเทือนแล้วมันมีโอกาสที่มันจะมีการอักเสบเกิดขึ้นได้ถ้า
สปอร์ตบาร์ ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
อักเสบไปถึงต่อมน้ำนมต่อมน้ำนมก็
ค่ะ
บวมขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ
ถ้า เกี่ยวกับเรื่องการอักเสบนี่ Operation บิมจัดการได้เรียบ
แล้วอย่างนี้ถ้าพอมันยุบไปแล้วนี่หนูต้องทานทานยังไงคะทานเป็นปกติ
นะฮะ อันนี้จะต้องดูต่อไปก็ทานตามปกติเพราะว่าหนูเป็นภูมิแพ้อยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ภูมิแพ้อาการดีขึ้นหมดแล้วเหลือแพ้ผู้ชายอย่างเดียวอาจารย์
<laughs> คนนั่งข้างๆหล่อไหม
คือท้างัดข้อหนูไม่เคยชนะเลย แพ้ผู้ชายอย่างเดียวเหลือตอนนี้หมดแล้ว
<laughs> ก็ น่าจะทานต่อไปแต่ว่าอาจจะลดขนาดลงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ทานไม่เยอะนะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งเนี่ยก็เป็นโดสปกติ
ค่ะ แต่ตอนที่เป็นหนูทานสองสองสองเลยค่ะ
ค่ะค่ะตอนนี้ถ้าลดลงได้ค่ะค่ะ
สองอาทิตย์ลดลงได้นะคะ
อาจารย์ข้อเข่าอะทำไม
ครับ
เพราะอะไรฮะ
ครับก็เมื่อกี้นี้ที่ผมถามพี่คนพี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้ว่าอาชีพอะไรหรือที่ผมบอกว่า factor หรือข้อที่มันจะทำให้เป็นโรคข้อเสื่อมได้มากก็คือหนึ่งเรื่องน้ำหนักสองก็คือเรื่องกีฬา
ฮะ อืม ครับ
หรือเรื่อง activity ของร่างกายเรา
ครับ
ลองคิดดูนะเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าเรายืนขึ้นมาถ้าไม่มีกระดูกอ่อนเรารองรับเนี่ยกระดูกชิ้นล่างเราจะป่นลงไปแล้วแต่นี่เขาเล่นอะไรนะฮะ วอลเลย์บอลวอลเลย์บอล
อืม
วอลเลย์บอล
นี่ต้องโดดขึ้นหน้าเน็ตใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะเล่นอะไรที่มันตบตบตลอดเลยนะฮะถึง
อืม
แบดมินตันด้วย
ถึงแพ้ผู้ชายไงครับ <laughs> คือจะต้องโดดขึ้นใช่ไหมโดดขึ้นแล้วขณะที่เราโดดขึ้นน้ำหนักตัวเราก็ต้องตกลงมา
ผู้ชาย
อืม
ตกลงมากระกระดูกหรือน้ำหนักตัวที่ สี่สิบกิโลที่มันจะต้องกดลงไปที่กระดูกชิ้นข้างล่างมันก็ยิ่งมากใหญ่เลยประกอบกับ ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ข้อเข่าที่มีเอ็นฉีกขาด
อืม
แล้วยังไม่ได้ไปซ่อมแซม
ครับ
เนื่องจากว่าต้องทำอาชีพอะไรก็ตาม เอ่อเคยมีทำการทดลองนะอันนี้ผมทำจริงๆค่อนข้างโหดจริงๆไม่ใช่ผมหรอกมีลูกศิษย์ทำ เราใช้วิธีการที่จะทำให้ สุนัขเป็นโรคข้อเสื่อมเราทำไง
อืม
เราใช้ใบมีดเนี่ยแทงเข้าไปที่บริเวณข้อกระดูกของสุนัขแล้วไปตัดเส้นเอ็นมัน พอตัดเส้นเอ็นมันเสร็จปุ๊บ ข้อเข่ามันจะมีลักษณะที่ไม่ไม่คงตัว คือเส้นเอ็นมันมันถูกตัดไปใช่ไหมมันจะเกิดลักษณะของการไม่คงที่ไม่คงตัวมันเคยอยู่นิ่งๆมันก็บิดไปบิดมา ไม่มีตัวยึดนะฮะพอไม่มีตัวยึด คราวนี้เขาก็ไม่ได้รักษานะมันก็เลยเกิดเป็นเป็นไปเรื่อยๆเป็นไปเรื่อยๆเหมือนกับที่ผมทำในการทดลองในสุนัขเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นพอเขาเริ่มต้นเป็นที่ข้างซ้ายเสร็จเขาก็พยายามที่จะไปใช้ข้างขวาก็เหมือนกันนะฮะ
มาข้างขวา
การ balance ก็ไม่ไม่ไม่มี
เป็นทั้งคู่
ก็ยังเป็นทั้งคู่ นั้นจริงๆแล้วนะถ้าตัดปัญหาตั้งแต่แรกไปเลยนะครับเพราะว่าคิดว่าอายุอายุยังน้อยตั้งแต่ตอนนู้นไปเลยเนี่ยถ้าไปซ่อมเส้นเอ็นตรงนั้นอาการจะลดลง
อืม
นะอย่างที่หมอเขาแนะนำว่าต้องซ่อมแต่เนื่องจากตอนนี้มันเลยมาแล้วเราไม่ต้องการแล้วเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะมาลดการอักเสบ
ครับ ครับ
อ่ามันก็จะสร้างสร้างขึ้นมาเองแต่ position ของการหรือตำแหน่งของของเอ็นที่มันจะซ่อมสร้างเองเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ยังพอพอทุเลาลงได้นะเพราะฉะนั้นผมขอเตือนนะครับว่า
ครับ
activity หรือกีฬาหรืออาชีพหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดลักษณะของความผิดปกติของการเคลื่อนที่ของข้อกระดูกต้องระวังนะครับ
ครับ
พวกคุณจะจบลงตรงที่เปลี่ยนข้อกระดูก
อืม
คือเขาจะยกกระดูกข้อกระดูกออกไปทั้งข้อเลยแล้วก็เอาไทเทเนียมมาใส่แทน
อืม
อ๋อที่เป็นเหล็กๆนะ
เป็นแสนนะครับอาจารย์
สองแสนบาท
สองสอง
ต่อหนึ่งข้าง
สองแสนเท่านั้นเองใช้บิมดีกว่าครับอาจารย์
นะเพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราค่อยๆผ่อนส่งไปตอนนี้ดีกว่าโอเคไหมครับ
โอเคครับ โอเคครับงั้นวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณนันทพัฒน์ศรีอ่อนคงครับคุณบุ๋มของเราครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ